นี้เลย
ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ไก่อบเสร็จแล้วเดี๋ยวมันมาไหม
โอ้ตัวตัวยันหิวจังเลยฉันเอาไปเกรียมเกรียมเลยนะเกรียมเกรียมหมดเลยดำหมดเลยอ่ะ
ลูกค้าสมัยนี้ไม่เขา ทำไมนมสักลายด้วยเหรอ เย้ งานกินน้ำลายสอ
โอ้ย ลูกค้าใส่ด้วยนะลมตด ปิดเมสด้วย
เย้เหม็นนะ
แต่มันจะเป็นไง
เอาที่สองก้อนเหรอ
สองก้อนเหมือนแบบไก่เลยนะ
อ๋อจำได้ไหมเอาขี้เหลว
ไอ้ขี้เหลียวไก่อ่ะเอ้ยเอาขี้เลิฟๆมาก่อนที่มันจะแห้งเอาไหมฉัน
อ๋อขี้เล็บแล้วที่มันเป็นแบบเส้นๆน่ะนะ
ใช่มาม่าเส้นมาม่า
แล้วมันก็บอกว่ากินเข้าไปได้ไง นี่ค่ะ
แล้วก็ตายนะพอกิน ตายตรงไหนวะเอามันนี่ดิ อร่อยดีนะ
คุณลูกค้าจะสั่งอะไรดีคะ
ขอสั่งเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะมันจะเด้งไป